สวัสดีจ้าทุกคนโอ้แม่ยายหอมมาฮอดหม้องท่องเที่ยวแต่ว่าพ่อพี่ไข่อันพ่อใหญ่ไข่นุ่ยเลาอั่นชาร์จรถแม่ยายหอมก็เลยมาย่างเล่นก็เลยสิได้วิวสวยๆฝากพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องเคยมากินข้าวอยู่หม้องนี้ตั้งหลายเที่ยนั่งพากันนั่งเล่นอยู่หม้องนี้เบิ่งแหน่หมู่เจ้าบ่ทันได้ฮอดหม้องบ่ทันได้ฮอดหม้องเฮ็ดงานอยู่ อันมาจอดอันอันชาร์จรถสิฮอดง่ายบ่บุหม้องเฮ็ดงานก็ได้บ่ทันได้เห็นอยู่มาตั้งแต่สองปีที่แล้วพู้นมาพักบ้านเพิ่นมาพักบ้านเพิ่นมาเที่ยวไปไสก็บ่ได้เสียเงินหม้องพักจักเที่ยดอกแม่ยายหอมอันญาติหลายจั่งใดบุญาติพี่ไข่นุ่ยหลายเลามีเขามีบ้านพักตากอากาศหลายก็เลยไปไสก็เลยมาทางพี้ก็มาพักบ้านเขาเจ้าไปทางพู้นก็ห่าลางเที่ยก็ไปหม้องบ้านไปพักบ้านเจ้าของเลยไปมาแลแปดแปดน่ะแม่ยายหอมก็ได้โอเคจ้า